ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ เราวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน เราอย่าไปมองข้ามเราอย่าไปมองข้ามกายของเราใจของเรา ปัญญาเก่าที่เกิดจากใจปัญญาเก่าที่เกิดจากขันธ์ห้าอันนี้เขาหลงเกิดมานาน เราก็เลยไปมั่นหมายเอาปัญญาเก่าซึ่งเรียกว่าปัญญาของโลกี อาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติอยู่ในบุญอยู่ในกุศล ฝักใฝ่ปรารถนา อยากรู้ธรรมอยากเห็นธรรม ในหลักธรรมจริงๆแล้วเราต้องมาสร้างปัญญาตัวใหม่ คือมาสร้างความรู้ตัวหรือว่ามาเจริญสติ รู้ตัวอยู่ปัจจุบัน ตั้งแต่ต้นเหตุ นี่เรามาสร้างความรู้ตัวเข้าไปอบรมใจของเรา ความรู้ตัวนี่กำลังไม่เพียงพอก็เลยอบรมใจไม่ได้เพราะว่า ไม่ต่อเนื่อง แต่เราสร้างให้ต่อเนื่อง เราก็รู้เท่าทันการเกิดของใจรู้ลักษณะของใจ รู้จนกระทั่งใจคลายออกจากความคิดซึ่งเป็นส่วนนามธรรมมีอยู่สี่ส่วนซึ่งมีตัววิญญาณส่วนกองรูปนี้ก็ตั้งเอาไว้ต่างหาก ถ้าเราเห็นตรงนั้นแหละ สัมมาทิฏฐิถึงจะเปิดทางให้ความรู้แจ้งเห็นจริงเพียงแค่เปิดทางให้แยกรูปแยกนาม ยังไม่พอ เราต้องตามดูทุกเรื่องอีก เห็นอนิจจังทุกขังในอนัตตาในขันธ์ห้าว่าเขาเกิดอย่างไรเขาไปอย่างไรทำไมใจถึงไปรวมไปหลง จนเกิดอัตตาตัวตน เรื่องอะไรที่เขาเกิดตามดูให้รู้ทุกอย่าง ความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอได้อย่างไร นิวรณ์เข้าครอบงำได้อย่างไรความเกียจคร้านเข้าครอบงำได้อย่างไร กิเลสเกิดขึ้นที่กาย ใจส่งเสริม ด้วยหรือไม่หรือว่าเกิดขึ้นที่ใจ ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาเป็นลักษณะอย่างไร กำลังสติของเราเมื่อใจคลายออกจากความคิด ตามดูรู้เห็นทุกเรื่อง ถ้าใจเคลื่อนเข้าไปรวมเราก็หยุดอีกดับอีก จนกว่าจะกระจ่างแล้วก็หมั่นอบรมใจแก้ไขใจปรับสภาพใจของตัวเรา เพียงแค่แยกรูปแยกนามเพียงแค่เปิดทางนิดเดียว ความรู้แจ้งเห็นจริงฝ่ายนามธรรมทีนี้ใจของเราเกิดกิเลสเราก็รู้จักละกิเลส เกิดความอยากเกิดความไม่อยากเกิดความยินดียินร้าย เกิดความกังวลเกิดความฟุ้งซ่านเกิดการปรุงแต่ง ส่งออกไป เราต้องแจ้งให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นว่าอะไรคือปัญญาอะไรคือใจ ลึกลงไปใจกับอาการของใจอีกว่าเขาเกิดเกิดดับดับอย่างไรคำว่าปัจจุบันธรรมเป็นลักษณะอย่างไร ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร เรื่องเลยคิดทีเดียว ก็ต้องอาศัยความเพียรอาศัยความต่อเนื่องอาศัยการเวลา อาศัยการเจริญพรหมวิหาร ใจเกิดความโลภก็พยายามละความโลภโดยการเอาออกโดยการให้อภัยทาน ใจเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธ เราดับได้ตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ ออกทางกายทางวาจาหรือว่าดับได้ตั้งแต่ต้นเหตุหรือรู้เท่ารู้ทัน แล้วก็รู้กันรู้แก้ ในเวลานี้ใจของเราเกิดแล้วก็มายึดเอาขันธ์ห้ามาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเองเราต้องมาทำความเข้าใจ จนมองเห็นความเป็นจริงจนใจเกิดความเบื่อหน่ายหาทางหลบหลีกนั่นแหละ ดับกิเลสละความเกิดที่ใจจนวางใจให้เป็นอิสรภาพอยู่ด้วยปัญญาบริหารด้วยปัญญา แม้กระทั่งสมมุติโลกธรรมเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีเพราะว่ากายของเรายังอาศัยสมมุติอยู่ ยังอาศัยปัจจัยสี่อยู่ ต่างก็เกี่ยวเนื่องกันอยู่เราต้องศึกษาให้ละเอียดทุกเรื่อง ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันได้ปั๊บ การกระทำการลงมือก็ต้องถึงพร้อม ถึงจะเกิดประโยชน์ ขัดเกลาเอาออกจากใจของเรา จากความไม่มีใจมาสร้างภพให้มี แล้วก็มาเจริญสติเข้าไปขัดเกลาออกจนไม่เหลืออะไร จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาบริหารสมมุติอยู่ด้วยปัญญาล้วนๆเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราจนกว่าจะหมดลมหายใจ มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน เราต้องมีจุดหมายของการเดินทางส่วนมากก็ทะเลทลายเล่น ไป โดยอำนาจของความทะเยอทะยานอยากด้วยความอยากด้วยความหวัง ในหลักธรรมละทั้งความอยากละทั้งความหวัง ให้เป็นการบริหาร ด้วยปัญญารับผิดชอบด้วยปัญญาทำมากทำน้อยก็เป็นเรื่องของปัญญาบริหารด้วยปัญญาล้วนๆการพูดง่ายการลงมือก็ต้องพยายามเอานะ เราต้องพยายามเข้าให้ถึงคำสอนของท่านให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ว่าพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไร คำว่าอัตตาอนัตตาเป็นลักษณะอย่างไรอริยสัจการเกิดการดับเป็นอย่างไร การเกิดการดับส่วนนามธรรมส่วนรูปธรรมปฏิจจสมุปบาทการเกิดการดับภาษาธรรมภาษาโลก เราต้องศึกษาให้ละเอียดหมดความสงสัยให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา มองเห็นหนทางเดินว่าจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน บุคคลที่มีบุญมีอานิสงส์ไม่จำเป็นต้องไปพูดมากเลยตื่นขึ้นมาดูใจ อะไรขาดตกบกพร่องรีบแก้ไข ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องของเราทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของคนอื่น ทำภาระหน้าที่ เรื่องจิตใจของเราให้ถึงจุดหมายทีนี้ก็ยังสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์จนล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม เรามาอาศัยสมมุติอยู่เราจะทิ้งสมมุติไม่ได้เพราะว่ากายเป็นก้อนสมมุติเราต้องรับผิดชอบหมดลมหายใจนั่นแหละเขาจะบังคับให้ทิ้งบังคับให้วางแต่เราต้องวางก่อน วางที่ใจของเราให้ได้ก่อนแล้วก็บริหารเข้าไปจนกว่าจะหมดสภาพถ้าหมดสภาพแล้วก็เอาไว้ไม่อยู่จะฉุดจะลังจะเยียวยายังไงก็เอาไว้ไม่อยู่ เราก็ต้อง พิจารณาเอาแก้ไขเอาปรับปรุงตัวเราเอาไม่มีใครที่จะทำให้เราได้เลยนอกจากตัวเรา การได้ยินได้ฟังได้อ่านการไปศึกษาที่โน่นที่นี่ก็เพื่อที่จะแสวงหาแนวทางเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ไปทำก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าถึงหลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้ฟังถ้าพวกท่านไม่ไปทำก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าคนจะเอาฟังนิดเดียว ไปทำตาม ไปศึกษาตามเพราะว่าการศึกษาของเรานั้นมีมาตั้งแต่นานแล้ว แต่การละการขัดเกลาการเอาออก การ ทำปัญญาโลกให้เป็นปัญญาธรรมการแยกรูปแยกนามตรงนั้นเรายังไม่ชำนาญก็ต้องพยายามนะเราวันนี้เขาเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอา